เก่าเพราะ
ครับ
วงสวิงมันสั้น
เท่ากัน
มันไม่ต้องถ่ายน้ำหนัก
อ่า
มันเล่นง่าย
แล้วท่านลงขึ้นมานี่มันโก้นะโอ้โห
โอ้
อย่างเท่ครับผม
คือหาทั้งกวนอ่ะ
โก้ยิ่งกว่าสาวบางโพอะ
โอ้โหสุดยอดนั่นโก้จริงๆนะฮะโหดบ้างฮาบ้างครับยอดนักกีฬาคนต่อไปมาดูฮะ
มาบ้างครับ นี่แหละ ต่อ มาดูกันครับ
โหดบ้าง
โหดบ้าง
ฮาบ้าง
ฮาบ้าง
ดูครับคู่นี้ฮะแต่เตะไม้ครับเตะเรียบร้อยฮะไม้หักฮะ
เทควันโดครับ ไม้หัก
ไม้หัก
ขาและ
ครับแหก
ไม่พอฮะนิ้วหักด้วยมั้งเนี่ย
เท้า
นิ้วหักเลย
ดูทีฮะเจ็บนะเนี่ย
ตีครับแหก
ไปเลยฮะสภาพไม่เหลือทรงเลยฮะโอ้ย
อา เท้าเลย
ค้ำทอครับสาวคนนี้วิ่งมาปื๊ด
โอ้ครับโอ้โห อืด อร่อยยันโก
กีฬามหาวิทยาลัยว่าใน
เหมือนจังหวะจะไม่ได้ฮะ
กีฬาภายในใช่ไหม
อ
กีฬาภายในฮะแต่ตัวจะไปภายนอกแล้วเมื่อกี้สภาพ
ร่อยที่จังหวะ ไม่ได้
หลุดเลนไปเลยฮะอันนี้ฮะทัมเบอรีนใช่ไหมฮะกระเด้ง
ครับดี
อ่า
ดึงดังครับดูครับลาวดอฟฮะ
ดึงดึง อู้ย
เรียบร้อยฮะคอเข้าเสาครับ
หลังแหก ก็เขา
ดูอีกครั้งนึงฮะแหมมีเพื่อนยืนถ่ายอยู่ฮะอุ้ยเจ็บนะเนี่ย
เสา อุ้ย
ทำบริเวณที่ไม่มีขาดก็กระเด็นหลุดนะ
เจ็บ
อันนี้แข่งม้านะฮะแข่งม้าครับดูครับกีฬาภายในเหมือนกันฮะ
ดูครับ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 อู้หน้ากระบาล
ดูครับปึ๊บปั๊บปึ๊บโอ้โห
ข้างเดียวกัน
เต็มกระบาล
ส่งแบบไม่มองฮะ
ข้างเดียวกัน
แหม
ข้างเดียวกันด้วย
หลอกฮะหลอกเพื่อนตัวเองด้วยดูอีกครั้งครับปึ๊บส่งปั๊บ
หลอกล่อชัดๆโอ้ยเจ็บ
แหมเข้าล้มทั้งยืนเลยฮะ
เต็มหัวกระบาลเลย
มาดูครับอันนี้ฮะซ้อมฮะหลบมาได้ครับ
เราไม่ได้
วิ่ง layup จะ dunk ฮะ
เอา
จะ dunk โชว์ครับดูอีกครั้งฮะกระโดดเหินลอยครับนึกว่าอยู่
นะครับ แต่ไม่ไป
NBA ฮะดูสภาพตอนลง
ไม่ได้
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือไม่เลย
อันนี้เป็นวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลชายหาด
ปฏิบัติครับ
ชายหาดฮะ
ดูครับ
รับมาเซตให้ครับตบ หยอดฮะ
โยน
หยอดฮะเกิดอะไรขึ้นฮะ
เอา กลับไปข้างเดิม
ลูกมันค้างอยู่บนเน็ต
อ่า
วิกว่าพี่ มัน balance ได้อะ
อืม
โอ้โหเหมือนเวลาหยุดนะฮะ
ดู
แหมเรียบร้อยเลย
บังเอิญเหมือนกันนะ
นะฮะ อ่ะแจกเสื้อลีนิง2ตัวเช่นเคยคุณผู้ชมสวยๆแบบนี้นะฮะอยากได้เข้าตอบคำถามในแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทกันใน Facebook ของคุณนะครับวันนี้ผมมีโจทย์เลขฮะโรงเรียนแห่งหนึ่งเขาสอนมาครับพี่ นี่ฮะ ก็คือ
นี่หมอดูป่ะเนี่ย
เป็นโจทย์เลขพี่ มี11นะฮะแล้วก็ลบ 3ครูโรงเรียนเขาก็ต้องสอนแบบว่านักเรียนดูนะคะโจทย์เป็นแบบนี้นะคะ11ตั้งลบด้วย 3อ่ะ3อยู่ตรงนี้หน่วยหลักหน่วยถูกไหมคะอ่ะ3ลบ1ทำไม
ครับ อืม ไม่ได้ต้องขอยืมต้องขอยืมอ่า
ไม่ได้ต้องไปยืมใช่ไหม ต้องไปยืม1นี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ก็จะกลายเป็นว่ายืม1นี้แล้วก็ขีดค่าไป1 นี้ก็จะเหลือเท่าไหร่
อ่า
เหลือ 0ใช่ไหม
11 อ่า
อันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่
11
11นะ
อืม
สมการใหม่ก็จะเท่ากับว่าก็จะเป็น11ลบ
ครับ
3อย่างนี้อันใหม่ถูกไหมคะถูกใช่ไหมคะถูกใช่ไหมคะ
อืม
คราวนี้จะลบกันต่อค่ะ อ้าว
ก็เหมือนเดิมอีกเหรอ
3 ลบ3ลบ1 ได้ไหม
ก็เหมือน ไม่ได้
ไม่ได้ทำยังไงต่อคะ
ขอยืมอีกแล้วขอยืมอีกแล้ว
ยืม1อีกแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งก็หมดหรอก
ไปยืม1อีก วนอยู่ไงฮะวันกว่า
แปด แปดไง ไม่รู้เรื่องเลย
ลบไม่ได้ทันที
ลบไม่ได้ทันที
เว้ย
ผม เป็นไงฮะนี่โจทย์นี้เป็นไง
นี่
ไม่เข้าใจ
รีบจบก่อนพี่รีบจบก่อน
ข้างในมีดีตั้งเยอะ ไอ้ข้างในอะไม่เอามาใช้
เดี๋ยวแก้ได้เมื่อไหร่จะมาบอกวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ไหวแล้ว